นะธรรมกายหรือพรหมกายคือผู้ตื่นจากฝัน นะเพราะว่าสัมมาสมาธิ ฟังให้ดีนะ เพราะสัมมาสมาธินั้น เป็นสมาธิที่ยืนอยู่บนฐานแห่งความจริง สมาธิที่ยืนอยู่บนฐานแห่งความจริง ทั้งสมมติสัจจะและปรมัตถสัจจะครบถ้วน ยืนยันได้ทั้งองค์ประกอบของรูปและนาม พิสูจน์ความเป็นกายที่สมบูรณ์ด้วยธรรมาธิปไตย หรือธรรมกายก็เรียก พรหมกายก็เรียก อย่าง ลัทธิธรรมกายธรรมชโยนั่นนะ บาปกินหัว เอาธรรมกายไปเรียกของตัวเองแล้วก็บรรยายไปนอกรีดนอกราว เลอะเทอะอะไรอะไรไปไม่รู้ ไปเป็นสวรรค์ ไปเป็นวิมานไปเป็นอะไรอะไรเลอะเทอะไปหมดเลยนั่นน่ะ ทำลายธรรมะพระพุทธเจ้า ทำลายความเป็นธรรมกายของพระพุทธเจ้า จิบหายวายป่วงไปหมดเลยบาปไม่รู้จะบาปยังไงธรรมชโย ผู้ที่มีกายเป็นธรรมะ หรือกายเป็นพรหม นั้น คือผู้มีองค์ประชุม กายนี่คือองค์ประชุมไปเปิดพจนานุกรมบาลีไทยดู กายนี่เป็นองค์ประชุมไม่ใช่ธาตุเดียว กายไม่ใช่เอกังสะ กายเป็น ธาตุสองขึ้นไป คือองค์ประชุมของรูปกับนาม ที่เป็นภูมิสูงสุดสมบูรณ์ สองนี่แหละจะพัฒนาไปจนกระทั่งสูงสุดสมบูรณ์ ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า คำว่าธรรมกายหรือพรหมกายนั้นหมายถึงผู้มีกาย อันเป็นธรรมะสูงสุด หรือเป็นพรหมสูงสุด ผู้ที่เป็นสาวกภูมิ จึงไม่ควรบังอาจ เอาไปเรียกตนเองพล่อยๆไปเรียกตนเองเป็นผู้มีธรรมกายเป็นรูปพรหมกาย ถ้าอย่างน้อยคนผู้ใดมีภูมิถึงขั้นอรหันต์แล้วจะเรียกว่าตนเป็นผู้มีผู้ จะตนคือผู้เป็น ธรรมกายก็ยังพอฟัง พอรับได้เป็นอรหันต์ขึ้นไปนะ สมควรที่จะเรียกได้เพราะเป็นผู้มีพุทธธรรมเต็ม ครบรอบแห่งความเป็นคนเป็นมนุษย์จริง แล้วเป็นมนุษย์จริงแล้วรอบหนึ่ง เป็นอนุพุทธ อรหันต์นี่คืออนุพุทธ อนุพุทธคือส่วนหนึ่ง ส่วนน้อยอนุคือน้อย เป็นส่วนน้อยของคนผู้นี้ ก็มีภูมิธรรมเต็มความเป็นพุทธสมบูรณ์แล้วในความเป็นคน ขั้นต้น ความเป็นคนเป็นอรหันต์นี่คืออรหันต์ขั้นต้น อรหันต์มีสาม แยกเป็นสามใหญ่ๆสามชื่อ หนึ่งอรหันต์ธรรมดา สองอรหันต์โพธิสัตว์ สามอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหันต์มีสาม อรหันต์ธรรมดา นะ ผู้เป็นปุถุชนก็ปฏิบัติตนเป็นเสขบุคคลได้จนกระทั่งเป็นอเสขะก็เป็นอรหันต์นี่หนึ่ง ส่วน อรหันต์โพธิสัตว์นี่คือผู้ จะ สร้างอรหันต์จาก อรหันต์สี่ขั้นอรหันต์อาตมาขยายถึงโสดา อรหัตผลโสดาอรหัตผลสกิทาอรหัตผลอนาคา อรหัตผลของอรหันต์ แล้วจึงเป็นอนุโพธิสัตว์ เป็น อรหันต์ระดับที่ห้า แล้วอนิยตโพธิสัตว์ เป็นอรหันต์ระดับที่หก อนิยตะแปลว่ายังไม่เที่ยง อนุแล้วก็อนิยตะ ระดับที่เจ็ดโพธิสัตว์ระดับที่เจ็ดคือ นิยตโพธิสัตว์ ซึ่งอาตมาเกิดมาปางนี้เนี่ยเป็นนิยตโพธิสัตว์แล้วก็พยายามสั่งสมความเป็นมหาโพธิสัตว์ที่เป็นโพธิสัตว์ระดับแปด ทุกวันนี้จะมี โพธิสัตว์ระดับแปดขึ้นไปเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แน่นอนยังไม่เต็มหรอก ยังไม่เต็มแปดนะแต่มันก็จะมีความ overlap จะมีความ เลื่อนเสริม เชื่อมซึม เพิ่มเข้าไปหา เดินทางเหลื่อมเข้าไปหาระดับที่แปดได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ มันก็เป็นธรรมชาติจะเป็นอย่างนี้ไป จนกระทั่งโพธิสัตว์ระดับที่แปดเต็มก็เป็น ระดับเก้าก็เป็นพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จบ นะเขาขยายความมาไม่รู้กี่ทีแล้วเราเล่านะ อนุพุทธส่วนหนึ่งส่วนน้อยของคนผู้นี้ก็มีภูมิธรรมเต็มความเป็นพุทธสมบูรณ์แล้วในความเป็นขั้นต้นเป็นคนขั้นต้น ซึ่งเป็นระดับปริตตัง แปลว่าเล็กว่าน้อย ของคนผู้ใดผู้หนึ่งที่ควร พึงมีให้ตนก่อน เป็นลำดับนะอย่าไปเป็นลัดไม่เอาอรหันต์นี่ไปเอาโพธิสัตว์เลย โพธิสัตว์ระดับ 5 6 เลยเฮ้ย ขึ้นไปไม่มีบันไดขั้นอะไรเหาะขึ้นไป เป็นจอมยุทธตัวเบาขึ้นไป มันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติอย่างไม่มีขอบเขต ต้องตามขอบเขตนะตามกรอบตามขอบเขตที่เรากำหนดเอาแต่พอเหมาะแก่ตน ปฏิบัติได้ผลแล้วจึงจะเพิ่มขอบเขตของขนาดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปตามลำดับ ปริตังคือความประมาณให้เหมาะกับตนต้องรู้ตัวเองว่าสักกะ ตัวเองเนี่ย มีขอบเขตเท่าใดอยู่ขณะไหนที่มีแล้ว เป็นวาสนาเป็นบารมีมาแล้วมีแล้วเป็นของตนสักกะ มีขอบเขตจำกัดให้ตน ตรงกันข้ามกับอัปปมาณหรืออัปปมาณยาซึ่งหมายถึงไม่มีประมาณหรือประมาณไม่ได้ คนประมาณไม่ได้คนไม่มีประมาณก็ไม่รู้กรอบไม่รู้ขอบเขต ไม่รู้ขนาดที่ตนเอง เป็นยังไงอยู่ เพราะฉะนั้นคำว่าสักกายะกายะคือสภาพสองภายนอกภายใน ความเป็นรูปนาม สักกะของตนเองเกี่ยวกับตนเอง ให้รู้คำว่ากายแล้วให้รู้ของตนเองอย่าไปรู้ของคนอื่นขอบเขตของตนเอง เรียนตรงนี้อ่านตรงนี้ ทำตรงนี้ ขยายผลของสักกะของตนเอง พุทธต้องมีประมาณไปตามขั้นตอน ต้นไปตามขั้นต้นไม่ใช่ขั้นตอนพุทธต้องมีประมาณไปตามขั้นต้นกลางปลาย อย่างสัมมาทิฏฐิที่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์มาก ตามแบบพระพุทธเจ้า นี้ ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในโลก มีแต่แบบของศาสนาพุทธเท่านั้น ศาสนาพุทธมีเบื้องต้นท่ามกลางบรรปลาย ไม่มีเบื้องต้นไม่มีท่ามกลางไม่มีบรรปลาย อย่างพวกหลับตานี่ไม่มีเบื้องต้นไม่มีกายข้างนอก ไม่มีกายข้างนอกไม่ปฏิบัติข้างนอกไปตัดลัดไปเอาแต่ข้างในหลับตา และการหลับตาปฏิบัติก็ไม่มีทั้งอปนกปฏิปทาสามไม่มีทั้งสัทธรรมเจ็ด เพราะไม่มีลำดับอะไรเลย ละอายละเอยอะไรก็ไม่มีมีแต่ความหลงมืดสะกดจิตให้ดับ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 เป็นอสัญญีสัตว์ ซึ่งมันโอ้โห ผู้ที่เข้าใจอย่างอาตมาเข้าใจแล้วเนี่ย สงสารว่า มันทำไมมันไม่รู้มันงมงายไปปฏิบัติไปสู่ความมืดความดับ ไปหลงเป็นสุภกิณหะ ไปหลงว่าความมืดความดับนี่เป็นนิโรธไปหลงว่าความมืดความดับนี่แหละคือจุดที่เราต้องการและไปยินดีสุภกิณหะ ไปยินดีในความมืดความดับอย่างมิจฉาทิฏฐิ ก็เลยได้แต่ความมืดความดับพวกนี้จึงคือพวกที่วิ่งตนเองลงไปในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เสร็จแล้วเราก็ตามไม่เจอเลยคว้าขึ้นมาสอนไม่ได้เลย เพราะว่าแกจมมืดไปจนกระทั่งเราก็ตามไม่เจอตัวแล้ว หายไปในความมืดดำ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ปริตางความประมาณให้เหมาะกับตนมีขอบเขตจำกัดให้ตนตรงข้ามกับอัปปมาณ อัปปมาณหรืออัปปมัญญาซึ่งหมายถึงไม่มีประมาณหรือประมาณไม่ได้ พุทธะต้องประมาณไปตามต้นกลางไปอย่างสมาธิที่เป็นเรื่องน่าอัศจรรย์ตามแบบพระพุทธเจ้านี้ที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยในโลก มีแต่ในแบบของศาสนาพุทธเท่านั้น ศาสนาพุทธนี่เรียนรู้เรื่องจิตเจตสิก แล้วก็รู้รูป แล้วก็สร้างนาม พัฒนานามพัฒนาจิตวิญญาณ ต้องมีรูป ถูกรู้ ตั้งแต่รูป มหาภูตรูปสี่ ดินน้ำไฟลม ดินน้ำไฟลมซึ่งก็ต้องรู้คุณใครใครก็ต้องรู้ถ้าไม่รู้ดินน้ำไฟลมไม่รู้รูปสี่นี้แล้ว โอ้และนามธรรมประกอบกับรูป เรียกว่าอุปาทายรูปอีก24แล้วมันจะไปรู้ได้ยังไง ทีนี้คนที่เรียนผิด รูปข้างนอกไม่มีกาย เมื่อไม่มีกายไม่มีรูปข้างนอก ปิดประตูอีกเหมือนกันอุปาทายรูป อีก24คุณหมดสิทธิ์ ไม่ได้เรียนรู้ตั้งแต่เริ่ม นะอุปาทายรูป ปสาทรูป
รูป
นะ
ภาษาทรูป
ปสาทรูปคือตาหูจมูกลิ้นกาย
ห้าอย่าง
ห้าอย่าง
วิสัยรูป
แล้วก็ดำเนินการเรียกว่าโคจระดำเนินไป ดำเนินไปตาไปกระทบรูป หูไปกระทบเสียงจมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบรส จนครบห้า จนกระทั่งไปกระทบ กาย ทั้งหมดข้างนอกนี่เรียกว่ากาย เรียกอีกภาษาหนึ่งว่าโผฏฐัพพะ สัมผัสภายนอก พอสัมผัสภายนอกกายเนี่ยการสัมผัสเราก็รู้ด้วยจิตตัวเดียวกัน ทั้งหมด5คู่ แต่ใจใช้ใจตัวเดียว คำว่ากาย มีทั้งนอกและใน เพราะกายก็ซ้ำกันกับคำว่าโผฏฐัพพะ คือภายนอก อยู่แต่มีภายในอยู่คู่กัน เพราะสองตัวนี้ก็เลยต้องหักออกตัวหนึ่ง เพราะกายเนี่ยมันมีโผฏฐัพพะแล้วมันก็มีใจอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเหลือ9หักออกไปตัวหนึ่งจาก10มันมี5คู่นะ หักออกไปหนึ่งเหลือ9นะ9หักออกไปเนี่ยมันมีทั้งสองส่วนเลยทั้งภายนอกและภายใน เป็นนามธรรมสองส่วน ส่วนหนึ่งรู้ภายนอกส่วนหนึ่งรู้ภายในหักออกไป มีอาการของโผฏฐัพพะสัมผัส อธิบายยากอยู่เหมือนกันว่าตัวนี้ทำไมหักออกเป็นหนึ่ง เพราะรูปอันนี้ก็เลยเหลือ9ประเดี๋ยวจะ อุปาทายรูป24มันจะ ลำบากที่จะถ้าไม่ชัดเจนอย่างนี้แล้ว มันกลายเป็น10แล้วมันจะเกิน24จากอันนี้แล้วก็กระทบ ทำงาน เรียกว่าภาวะรูป ภาวะรูปจะต้องมีสองเสมอ ภาวะรูป มีภายนอกภายใน แล้วก็เกิดสภาวะข้างใน สภาพเป็นปุริสภาวะกับ อิทธิภาวะ เรียกว่าภาวะรูปสอง เป็นบวกเป็นลบ เพราะฉะนั้นภาวะรูปเนี่ยก็คือนิวเคลียส นิวเคลียส นี่พลังบวกและลบอยู่ในนี้ ภาวะรูป จากภาวะรูปก็ให้ตามก็ไปอ่านทางนามเรียกว่าหทัยรูป หทัยยะเนี่ยหาที่อยู่ไม่ได้หาที่ตั้งไม่ได้ อยู่ในร่างเรานี่แหละ คูหาสยังเนี่ย เพราะงั้นมันจะเกิดสภาวะของหทัยรูปเข้าไปตรงที่ไหนมีสัมผัสมันจึงจะเกิดอยู่ตรงนั้น ตาไปกระทบรูปหทัยรูปมันก็อยู่ที่ตากับรูป หูไปกระทบเสียงหทัยรูปมันก็อยู่ที่เสียงกับหู จมูกกระทบกลิ่นหทัยรูปมันก็ไปอยู่ที่จมูกกับกลิ่น มันไปกำหนดเป๊ะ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  ไม่ได้มันจะไปตามเหตุปัจจัยหมดหทัยรูป เพราะงั้นเรากำหนดรู้ได้แล้วถึงนามธรรมที่มีรูปรองรับ ทีนี้ก็เรียนรู้ก็ไปหา มันเป็นชีวิตละ นามรูปเนี่ยมันเป็นชีวิต เรียกว่าชีวิตรูป ก็เรียนรู้กำลังของชีวิตรูปโดยชัด ชีวิตตินทรีย์ อาการพลังงานของมัน มันเป็นชีวิตเป็นชีวิตระดับไหน มีกำลังที่มีกำลังก็คือพลังงานที่แล้วมีกิเลสปรุงแต่งร่วมด้วยอยู่ในนี้เนี่ย มากน้อย หยาบละเอียด ซึ่งเป็น สภาพกิเลสปรุงแต่งร่วมอยู่ด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เรียนรู้ความปรุงแต่ง ที่กิเลสเข้าไปร่วมด้วยสสังขาริกัง เข้าไปร่วมปรุงอยู่ด้วยสสังขาริคาระ สังขาร ซึ่งเป็นผู้ที่มีกิเลสปรุงร่วมอยู่ด้วย เรียนรู้กิเลสให้ได้ เอาออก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  จนกระทั่งเป็น ละหุตา ละหุตา เขาแปลด้วยพยัญชนะอนุโลมว่ามันเบา ที่จริงมันศูนย์ ละหุตาในกิเลสศูนย์ เพราะละหุตาเนี่ย เป็นอาการทางรูป บางเบา น้อยนิด จนกระทั่งไม่รู้จะเรียกอะไรก็เรียกละหุ เรียกว่าเบาครุหนัก เบา ละหุตาแล้วก็มุทุตา มุทุนี่เป็นสภาพที่ทั้งเบาทั้งเล็กทั้งนิ่มทั้งอ่อนนั่นแหละอยู่ตรงนี้ อยู่ที่มุทุเนี่ย เป็นจุดกลาง มุทุธาตุมุทุภูตธาตุ เป็นธาตุกลางเป็นธาตุที่รวมมาไว้ของจิตพระอรหันต์ เช่นจิตพระอรหันต์จะมีอุเบกขา ปริสุทธาปริโยธตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา มุทุเป็นความสะอาดแล้วปริสุทธาปริโยธาตา ไปทำงานอีกกรรมัญญามีกรรมกิริยาต่างๆก็สะอาดโดยที่แล้วกิเลสติดไม่ได้กิเลสจับไม่ได้กิเลสเข้ามาทำอะไรไม่ได้ เพราะงานที่ทำก็เป็นงานที่ดีที่เหมาะที่ควรที่ สวยที่สุดละ กรรมัญญา เป็นการงานที่ ดีที่สุดแหละ การงานที่ของพระอรหันต์ธรรมที่มีมุทุตาเพราะบริสุทธิ์จากกิเลสปริโยธตาก็ บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น แม้ไปทำงานแล้วกรรมัญญาแล้วจิตก็ยังประภัสสร จิตก็ยังสะอาดผ่องใส สุข สุขสกาว วาววามอยู่อย่างเดิม นี่คือคุณสมบัติที่พระเจ้าท่านหาใช้พยัญชนะเรียกสภาวะที่ถ้าปฏิบัติถูกต้องตามพระเจ้าแล้วเกิดองค์คุณห้าของอุเบกขา ผู้มีสภาวะก็จะอธิบายอย่างอาตมามีสภาวะพวกนี้ จึงมาขยายความให้พวกคุณฟัง โดยหยิบสภาวะมาขยายเป็นภาษาไทยเนี่ยภาษาง่ายๆให้ฟังทั้งหมด มากกว่าเขาที่จะพยายามสรุปคำ แปลเอาไว้สั้นๆสรุปอาตมาขยายมีพลความมากมาย ขยายสู่ฟังสภาวะนั้นๆๆ พระผู้ที่มี การปฏิบัติโดยมีปัญญามีธรรมวิจัยมีสติธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์อ่านแยกแยะอะไรธรรมวิจัยรู้ตัวสภาวะ รู้พยัญชนะ ก็จะสามารถที่จะมาขยายความ เอาพยัญชนะที่มีที่รู้ นะ เป็น อธิวจนะสัมผัสโซ เป็นภาษาที่มีคำพูด ตั้งชื่อแล้ว ถ้าเป็นปฏิฆะสัมผัสโซกระทบสัมผัสเฉยๆยังไม่ได้ตั้งพยัญชนะ เอาที่ตั้งแล้วเนี่ยมาพูดกันก็พอ ไม่ต้องไปมีอีกตั้งใหม่อีกไม่ต้องเราพระเจ้าท่านตั้งครบแล้ว นะ ผู้ที่ปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติ ละหุตามุทุตา กัมมัญญา แล้วก็จะมีอีกสองคือกายวิญญัตกับวจีวิญญัต เป็นปริเฉทรูปห้า ในกายวิญญัติวจีวิญญัตินั้น มันอยู่ภายนอก กายวิญญัติการเคลื่อนไหวของทางกายกับการเคลื่อนไหวของทางวาจา ส่วนข้างในนั้นเป็นตัวตั้ง ละหุตามุทุกัมมัญญา ละหุตามุทุกัมมัญญาเป็นตัวตั้ง อันนี้เรียกรวมว่าวิการรูป อาการของรูปอย่างยิ่งวิการะ อาการของรูปต่างๆอย่างสมบูรณ์แบบ แม้ที่สุดกายวิญญาณและวจีวิญญาณ ก็ด้วย แต่เขาแยกไปเป็นวิญญาณรูปสองซะแล้ว กายวิญญาณกับวจีวิญญาณก่อนที่จะมาเป็นวิการรูป เพราะฉะนั้นวิการรูปก็มีลักษณะละหุตามุทุตากัมมัญญานั่นแหละ สิ่งเหล่านี้ก็หมดจบ เหลือลักษณะสี่เอาไว้เท่านั้น เป็นภาษาปลายเปิด ว่าหนึ่งถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่นะ คุณก็อุปัจจยะได้ดังไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร และคุณก็ยังสันตติได้คุณจะต่อหรือไม่ต่อ จะเกิดหรือไม่เกิด หรือจะดับไปเลยศูนย์เป็นปริโยสารเป็นปรินิพพานปริโยสารก็ดับไป ไม่ดับก็เรื่องของคุณ เพราะงั้น อุปัจจยะคือตัวที่จะทำให้เกิดอยู่ต่อไปได้ สันตติคือตัวที่คุณจะตัดสินใจ จะให้เกิดหรือไม่ให้เกิดเมื่อไม่ให้เกิดคุณปล่อยเลย มันก็เป็นชรตา เสื่อมแน่ เพราะถ้าคุณเองคุณทำเกิดได้ทำดับได้คุณก็ต้องเสื่อม เสื่อมอะไรอัตตาคุณก็เสื่อมหายไป เพราะชรตาคำนี้จึงเป็น คำกลางๆของผู้ที่เป็นวิชา ผู้ที่เป็นอวิชชา ไม่รู้จักความเสื่อม สิ่งทั้งหลายไปสู่ความเสื่อมแต่เสื่อมแล้วมันไม่ได้ล้างอนุสัยมันก็ยังจะเกิดอยู่ต่อไป เทวนิยมไม่รู้อันนี้ เพราะเชื้อยังไม่หมด นะวิบากขันธ์ยังไม่หมดอุปธิยังไม่หมด มันจะต้องวนเวียน เพราะสายเทวนิยมศาสนาทางยุโรป หรือว่าตะวันออกกลาง เขาไม่เสื่อมหรอกเพราะเขาไม่รู้ความเสื่อม แต่พระเจ้าท่านตรัสรู้ความเสื่อม เสื่อมโดยธรรมชาติ หรือเสื่อมโดยเราทำให้มันเสื่อม เสื่อมมันคือมันแก่มันตายไป แล้วทำให้มันเสื่อมจนตั้งตายตายอย่างมีปัญญาไม่ใช่ตายอย่างเสื่อมโดยอปัญญา โดยไม่มีปัญญา นะ จบด้วยอนิจจตา แปลว่าผู้ที่ยังมีเนี่ยยังไม่มีอะไรเที่ยง นอกจากผู้เป็นอรหันต์แล้ว รู้จักความมี และรู้จักความไม่เที่ยง และที่สุดรู้จักความไม่มี เพราะฉะนั้นความไม่เที่ยงท่านทำให้เที่ยงแล้ว มีความเที่ยงได้แล้ว ทำให้ไม่มีอย่างเที่ยงก็ยังได้เลย เพราะนิพพานนี่เที่ยง สำหรับพระอรหันต์ และเที่ยงจนกระทั่งปรินิพพานเป็นปริโยสาร สามารถทำให้จิตนิยามเป็นดินน้ำไฟลมไปเลยได้อีก นี่สุดแห่งที่สุดแล้ว อวสานได้ อวสานคือที่สุด ปริโยสารนี่แหละปริยะ บวกอวสานก็เป็นปริโยสาร ที่อธิบายทั้งสภาวะและพยัญชนะทั้งอรรถทั้งธรรมให้ฟัง รายละเอียดอย่างนี้ นี่เป็นสัจจะที่ขยายความสู่ฟังในวันนี้ เป็นธรรมดา ของผู้รู้ก็อธิบายได้อย่างพิสดาร อย่างละเอียดละออ กลับไปกลับมาอนุโลมปฏิโลมได้ ส่วนผู้ที่ไม่รู้อธิบายไปแล้วเมาตัวเองงง มันก็คนยังไม่รู้จริงก็ยังไม่มีสภาวะจริงสับสน แต่ผู้ที่รู้จริงมีสภาวะจริงแล้วไม่มีสับสน มีแต่รู้จักสภาวะที่มันละเอียดเล็ก กลับไปกลับมากลับไปกลับมาเร็วไวเท่าไหร่ ก็ไม่งงไม่หลงไม่เมา นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสภาพสัจจะจริงทุกอย่างทุกเวลาเรียกว่า เหมือนมันเมามายาแต่มันเป็นสิริมหามายา ไม่เมา เป็นสิ่งสองสิ่ง ที่อธิบายแยกแยะ ทั้งดีทั้งมากสิริดีมหามาก สิริมหามายา ส่วนคนมีเป็นมายาเต็มตัวเรียกว่านักมายากล สลับไปสลับมาเหมือนกันหลอกเขาทั้งหมด หลอกว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริง ไอ้นี่จริงไม่จริงจริง มายา แต่ของพระเจ้า ทำความเกิด อย่างมี สิ่งที่เป็น ของจริงทั้งนั้นสิริมหาหมด ไม่มีอะไรหลอก มีแต่ความเป็นจริงผู้สามารถทำความเกิดเป็นสิริมหามายา ได้นี่แหละสำเร็จนี่แหละ ผู้นี้คือสิทธัตถะ สิทธัตถะแปลว่าผู้สำเร็จแล้วอย่างบริบูรณ์ อันเดียวกันเลยสิริมหามายากับสิริกับสิทธัตถะ สองมาเป็นหนึ่งเลย นี่คือสภาวะธรรมไม่ใช่ตัวตนบุคคลเราเขา แต่การเกิดเป็นตัวตนบุคคลเราเขาเจ้าของศาสนาจึงมีตัวตนของแม่ผู้ให้กำเนิดเรียกว่าสิริมหามายาและมีตัวตนของลูกที่เรียกว่าสิทธัตถะ เป็นตัวตน ส่วนธรรมะนั้นไม่มีตัวตนแต่เป็นสภาวะธรรม สิริมหามายาก็สภาวะธรรม สิทธัตถะก็ สภาวะธรรม